ไม่มีแปลกนั่นะทุกการเลือกมีเหตุผลลงไหนของมันวะทำไมมาลงตรงนี้วะมาละเจอกัน

กูรู้นะว่าข้างในมันตื้มต้มตื้มต้มแต่ของกูก็ตื้มต้มตื้มต้มเหมือนกันว่ะไหนวะกี่ตัว ด้วยหน่อยไอ้เี้ยยัยงถามมึงอยู่เลยว,ว่ากี่ตัวโอ้แอดจนน็อกแล้วเพื่อถ้าติ่มมดุดล กี่ตัววะตัววะมีพัดฟไฟเดอร์รอไม่เหรออ่านไม่เห็นมันซิฟไลไปทางโน้นอ่ะกี่ตัวองไม่เห็น Ơi nắng khô. Oh, nhìn ai. Mày yaku nè, đi ku ba ku mlan ku mát. Ôi, ngay, tĐi ngay. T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 Đi này, TĐi ngay. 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 TĐi มันมีคูนไกลกว่ากูดิไปโอมใจเย็น้นนาตือ้อนอนาตือ้ออนาตื้อใช่ใช่อยมากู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 ไตก Against you, beautiful. Recharging my shields. Nay, what? Hold on, I need to heal. Low on shields. It'll get him up, huh? Yeah, come on, that's someone out there. Heard that. Ê, tí này rồi của là ôm Xem đi Mình xem, mình xem, mình xem Có này Nhìn này My shields are like gone Need to recharge Tích này Chờ, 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 chờ อยู่จบยัง,งวะอยู่ข้างในโอมอยู่ข้างใน <c oughs> แต่งหมดแล้วปะ <c oughs> อยู่ข้างในอ่ะไม่เอาเหรอไม่ไม่ไม่ได้เนี่ยเอาอยู่เนี่ยมันกำลังบวกกันไหนเป็นอยู่หลังบ้าน หลังหินนี้หลังหินใช่ใช่น่าจะจบแล้วมันกำลังน่าจะอยู่มาอยู่ยมันมีตัวอันนี้ปะน็อก,กอยู่เฮ้ยขึ้นสวย โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันยิงกูวะโอ้ยเขี้ยคนมีตัวเป็นล้านโอ้มกที่โอ้อน,นเอาเตอร์ขอสกอร์ไปแล้วกไปแล้วเอาเพื่อนมาให้ปะ แปแปมอยู่แม่งอยู่บนนี้อมอยู่บนนี้อยู่บนนี้โอ้ยดูให้ดูให้โอ้โหอมอมอยได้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 รอดได้ไงวะเพื่อนเี่

เล่นอยู่นะเล่นแบบอะไรแค่กูไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย กลางขวายิงคุณนายเะาขึ้นไปแล้วเจอเล, <im itation> ลยไก่ไปวะเฮ้ย <im itation> มีนคนชุบปะ่ะอมใช่ใช่ใช <im itation> ่ใช่กูกำลังอ้อมอยเห็นโอ้โหแม่งอยู่หลังว่ะาอ,ป,อปี๊ดาอปี๊ดูระวังหลังด้วยนะหลังมไม่ได้ชุบว่ะดิ มันแค่แบบยิงไอ้ที่ชุบมาแต่ว่ามันยังไม่ได้กดชุบเฮ้ยเดี๋ยวเอสขวามือนี่นี่นี่โอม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 ไม่โดนเพื่อนเดินเพื่อนเดินเพื่อนมันได้ใช้สโมกบ้างยังวะยังไม่เห็นไม่รู้อาจจะแบบไม่ใช้ตอนไฟแต่ตะกี้ก็ไฟนะเว้ย ยากระสุนชนะเยอะกว่าปืนหลักอีกไชิมไไหนกวาดนวะกาไปนนนน่ได้ไกแตกสวยงไปชนี้ มเฮ้ยหลัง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 ก่อแตะตัวนั้นอะสเปรโลอะหมองไม่เห็นอลเดี๋ยมเล่นแปเดี๋ยวกูเล่นแปเป็นไนเราวะนี่นี่นี่จะซิฟจะซิฟโอ้ย โอมถอยโอมถอยมตัวอะไรอ่ะอันนี้ระเบิดอันนี้ระเบิดตัวอะไรอ่ะธนูระเบิดธนูระเบิดธนูระเบิดก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งอสก็แตกขึ้นปิ้งหน่อยปิ้งหน่อยปิ้งหน่อย เอ้าล้วเพื่อนไปไหนอ่ะเพื่อนไปที่มึงบนี่เองอุ้ยสายโลมาก อุ้ยเข้าเนื้อโอ้มึงไปไกลยังวะโผงนะธนูระเบิดโอมสักแยะมันต้องปูได้นะอยนวมันคุณมันคือธน,นูระเบิดเลยมีสต็อกเยอะๆก็ว่าอยู่เจ็บซิมันยิงแล้วมันระเบิดใส่ได้โกงอยู่ แต่ว่าคือถ้ายิงโดนตัวก็คือระเบิดด้วยเลยโดนดาเมจธนูด้วยโดนระเบิดด้วย,ยเ้ยเอ้ยิงไม่โดนนยูนยชางนั้นแนละ มตรงนั้น,นมนกลบอยู่หลังกล้องอ่ะใช่ใช่ที่โดนหัวกล่องมันแตกวะชื่อชิวใหญ่กูไม่มีเลยอ่ะฮิตชิวดนดน้ลงจบนี่หรอไปได้นะ กำลังนะอมกำลังไปวงจบเราก็น่าจะยื้อ่าจะได้อยู่เอ้ข้างๆนี่เลยเนี่ยใช่โล่ไปตรงนี้มีเข้ามาชาร์จใกล้ๆผมไม่แน่ใจว่าปีนขึงอะไรก็

นี่ซิวใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีตั้งหน้าบวกด้านหน้าบวกคุณ่การคุณเล้นแหยการิอู้ยปยิงยยแล้วออยยยยยยย้ยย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 อยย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 นี่ยแล้วใครอันตเนี่ย

ฟิวอยู่แน่ตัวนึงแค่ตัวเดียวเหรอเออแน่เพื่อนแน่เพื่อนกแล้วมาดูเพื่อนดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยฟิวคกูตายไอ้คนนี้ตัวเดียวอนี่ยพุชพงเดียร์ยังไงวะโอ้โหี้ย่สุดเลย เฮีย่ยอลองดูซึ่งซึ่งหน้ามีสเกวเพียเซอร์กูสูส้ไม่ได้